ครับสวัสดีครับ กับผมหมวดวุฒิครับ หรือคนไทโคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าบุพพาราม หรือว่าวัดถำ้บังโอครับบ้านสุขเกษม
ขอสมบัติ หลาย
ตำบลโนนเปือยอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ๆแล้วก็สิบ่ดี
วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการทอดกฐิน นะครับ
หลายๆ
ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของการทอดกฐินครับ
น้อยก็ตาย
ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 31นะฮะ31 ตุลาคม
บริวารเป็นเอาใจ
2563 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีชวด
ส่วนเอาที่หลายคนมันก็ตักเอาแต่
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันพระใหญ่นะครับและก็ตรงกับวันลอยกระทงพร้อมนะครับ
การให้ท่านบารมี ก็เป็นผู้บ่อึดบ่อยาก
มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการทอด
ตอนนี้เราก็ต้องการ
กฐินสามัคคีนะครับ
คนก็บ่
ซึ่งมีพี่น้อง
สมบุญ
มา
พระเจ้าว่า
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
โอ้เป็นพระอุป
นะครับแล้วก็มีพี่น้องมาร่วมทำบุญ
ก็เป็น ขึ้นมา
นำกันหลายครับมื้อนี้
ให้ความสะดวก
นะฮะมาจากหลายหม่องหลายบอน
หลายงาน
ทั้งทางไกลและทางไกลนะครับแล้วก็มีโรงทาน
เดียวนะแต่ว่า
มาร่วม
ทำ
ทำบุญในมื้อนี้ครับ หลายครับมื้อนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศกันได้เลยครับ
ทำมาทำได้
ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
เรื่อง
ได้สร้างคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
เป็นแนวเปรียบเทียบในช่วงสมัยเรียน ใน โรงงานแต่ก็คือเป็นชุมชนเป็นกับทางเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเปิดเพิ่นก็ เป็นเจ้าภาพทุกคนทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกัน คาดว่าจะจตุปัจจัยก็ดีแล้ว แต่คนก็สมควร พอกันแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้วแบบว่ามีราคาเปิดเป็นที่เป็นแบบ เราขอเป็นที่เป็นที่เป็นที่ พระอาจารย์พัชระสุธีโร ที่ พระตาระโต และพระอาจารย์ท่านโส ของท่าน มาเดินทางบ้านหอเทีย น้ำคุณตาคุณตา ก็ ต่อไปก็จะติดต่อ ก็จะเป็น
กี่ลงท่านมาจากทางไหนครับเนี่ย
มาจากอันพู้นแหล้วค่ะ ทางค่ายทหารพู้นค่ะ
ค่ายทหารมาเดือดบ่
แม่น
ยโสธรเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ โอ้มาไกล
มาไกลอยู่ค่ะ
ท่านจากทางไหนครับเนี่ย
เกียร์
บ้านโชคชัยพร
สองเกียร์ประมาณเกียร์ มองไปเห็นโต แต่ว่า
ขนมจ้าขนมด้วยจ้า
ไม่กินเลยจ้า
จากทางไหนครับลงท่าน
โรงทานจากบ้านคำม่วงไข่ค่ะ ร้านคอปเตอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
จ้า
โอ้ยกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
ต้องโกทางไหนเนาะครับ
พระอาจารย์ทัศนะค่ะ
เพราะเพิ่นก็ให้ความสำคัญ
เป็นอาหารเป็นน้ำเป็นอะไรทุกอย่าง ขอให้ ญาติโยมทั้งหลาย ให้มีความสงบนิ่งก่อน ถึงจะเป็นบุญ ถ้ามีความวุ่นวายอยู่แสดงว่ายังไม่เป็นบุญ เข้าพุทหายใจออกโธ ทำใจให้สบายทำใจให้เป็นบุญ วันนี้เรามารับบุญจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งหลวงพ่อ ท่านหลวงพ่อมหาทองสุข เป็นอาจารย์ของพระ รูปแรก
สรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมัง สาธุโนภันเต สังสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กทินังอัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขความเจริญ
ทุกคนที่มาอยู่ณที่ ผู้ที่อยู่ข้างนอกก็มาเลย ใครเตรียมผ้ามา ใครสะดวกมาก็ส่งต่อ หมดหรือยังหมดแล้วสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ
ก่อนที่พระจะ อปโลก ให้เจ้าภาพตัวแทนถวายเสนาสนะ เป็นตัวแทนของพันตำรวจโท พจน์ พิกุลสวัสดิ์ ซึ่งเป็นโยมในสร้างหนองบัว พร้อมญาติโยมทุกคน
ลำดับที่สองเจ้าภาพถวายภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิเสนาสนานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้มีในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้วก็ดี
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอันสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณพ่อปัสสาละครชัย คุณพ่อทองสุขมีชัย คุณแม่จันดุลชื่นตาพร้อมครอบครัวและบุตรหลาน คุณแม่ราตรีสาโรธ คุณละมินสาโรธ คุณอุทัยมูลโยธา คุณบุญมีสาโรธ คุณปิยะสาโรธพร้อมครอบครัว คุณแม่พีพชนะพร้อมครอบครัว คุณแม่สมนึกเดชจินดาพร้อมครอบครัวและญาติโยมทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมี คำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงจะสมควร เพื่อจะกระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระอาจารย์สมบัติมนาโป เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินนัตถารกิจให้ถูกต้อง ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
ขอไม่เสียงดีๆให้ตัว พอแล้ว ระวังไว้มันเก่าก็ได้ <laughs>
เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่มั่ง กำลังฉันภัตตาหารอยู่ข้างบน ท่านพูดง่ายๆแต่ว่าพวกเราจะ ทำให้มันง่ายเหมือนกับท่านพูดว่าท่านบอกว่า นิพพานเนี่ยก็คืออะไรผ่านมาก็ ให้หนีบออกท่านว่าอะไรผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ให้หนีบออก หนีบออกหนีบออกที่สุดก็นิพพานท่านว่านะ ท่านพูดเย็นๆนะนิพพาน ทำใจให้สบายเนี่ยส่วนมาก คนนี้ฟัง ธรรมโอสถจากหลวงปู่ท่านทำใจให้สบาย ได้ยินแค่นี้ก็สบาย วันนี้ก็เหมือนกัน เข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะ ถ้าคนไหน ยังใจร้อนอยู่ก็ขอให้ใจเย็นๆออกไปก็ให้เย็นใจ คนไหนไม่มี พระอรหันต์องค์หนึ่ง บารมีจะปรินิพพาน มีนกกี่คำ อธิษฐานจิต ที่ไพฑูรย์พระพันชัยพากล่าวท่านทั้งหลายก็ ขอให้นำไป ประพฤติปฏิบัติถือว่าชัดเจน เรื่องคำว่านิพพาน นิพพานไม่มีรำวงนะคุณยาย ไปไหมนิพพานไม่มีรำวงต้องคนถอนตัวเลยไม่มีรำวงไม่ไป ตัดความสนุกสนานเก่าไปแล หลายๆครอบครัวที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะทุกคนเป็นคนถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจที่ให้ยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ถือว่าคนโน้นใหญ่คนนี้เล็กเราใจใหญ่ด้วยกันทั้งใหญ่ด้วยการให้ ใจให้เบาใจที่เอานั้นหนัก ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ขออาราธนาคุณพระรัตนขจัดกั้น ให้ทุกท่านพินโยสโมสร นิราชทุกข์นิราชโรคสถาพรเกียรติขจรเรืองยศหมดทุกคนแม้ท่านหวังสิ่งใดในดวงจิต จงสำฤทธิ์ด้วยคุณบุญกุศลแม้หมู่มารผ่านมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญ
สาธุ
ที่ให้
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง อาลัง
เรททันติสัพพัญญาวทันโยวิตมาจรา
อาเรนะ
ทินังอริเยสุอุชุ
ครับกับผมคนไทโคกก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ที่กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมครับ สำหรับคลิปนี้
พอดีมีงาน
ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนได้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอให้คุณของตัวเองนะคะก็เตรียมประเคนท่านได้เลยนะคะ